หลังจากนี้ถ้าทางภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางเริ่มอากาศเย็นลงก็จะเป็นช่วงมรสุมของภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยแล้วนะครับล่าสุดทางนายกรัฐมนตรีเองก็สั่งทุกจังหวัดภาคใต้นะครับต้องเตรียมความพร้อมในการรับมือกับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือแล้วก็พายุหมุนเขตร้อนส่วนที่จังหวัดภูเก็ตเมื่อวานนี้อากาศแปรปรวนครับคุณผู้ชมพาราเซลลิงที่นำนักท่องเที่ยวขึ้นไปชมวิวด้านบนเนี่ยนะครับปรากฏว่าเจอลมกระโชกแรงนะครับตกลงมาครับ เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงบ่ายของเมื่อวานนี้นะครับมีลมเกิดขึ้นค่อนข้างแรงทั่วจังหวัดภูเก็ตส่งผลให้หลายพื้นที่ก็ได้รับผลกระทบนะครับที่ชายหาดอ่าวกะตะตำบลกะรนอำเภอเมืองภูเก็ต คุณผู้ชมโอ้โหนี่คือนาทีชีวิตเลยนะครับ
ค่ะ
คือร่มพาราเซลลิงที่ให้บริการนักท่องเที่ยวมันตกลงไปกลางทะเลครับหลังจากที่เกิดลมเปลี่ยนทิศแบบกระทันหัน
อืม
ในขณะที่ร่มบินกำลังบินอยู่เหนือท้องฟ้าพอดีเลยนะครับ ตามรายงานข่าวระบุว่าเด็กบังคับร่มถูกกระแสลมแรงพัดให้ตกจากร่มครับก่อนที่ร่มจะลอยขึ้นไปอีกครั้งแล้วก็ค่อยๆตกลงมาบนผิวน้ำ เจ้าหน้าที่ไลฟ์การ์ดประจำหาดก็รีบออกเรือไปช่วยเหลือทันทีสามารถนำทั้งนักท่องเที่ยวแล้วก็เด็กบังคับร่มกลับขึ้นฝั่งได้อย่างปลอดภัยโอ้โหคุณผู้ชมดูนะฮะ
เนี่ยค่ะ
ตกลงมาแบบนี้เลย
โอ้โฮ
ที่ร่วงลงไปก่อนนั้นคือเด็กบังคับร่ม
ค่ะ
แล้วก็จะมีนักท่องเที่ยวที่อยู่กับร่มติดอยู่กับร่มเนี่ยนะฮะ
อืม
เบื้องต้นนักท่องเที่ยวที่ไปเที่ยวนะครับก็มีอาการแน่นหน้าอกส่วนเด็กบังคับร่มมีบาดแผลเล็กน้อยบริเวณใบหน้าเจ้าหน้าที่นำตัวส่งโรงพยาบาลเพื่อตรวจสอบอาการเพิ่มเติมล่าสุดอาการทั้งคู่ปลอดภัยแล้วนะครับ นอกจากเหตุการณ์นี้แล้วนะครับจริงๆเมื่อวานนี้ที่ภูเก็ตเนี่ยโอ้โหฝนตกลมแรงมากนะครับมีรายงานความเสียหายหลายจุดเลยครับ
โอ้
ในเมืองนี่ก็ลมพัดแรง แผงสังกะสีที่กั้นพื้นที่ปรับปรุงสนามกีฬาสุรกุล หลุดกระจัดกระจายแบบนี้โอ้โหเนี่ยพัดไปแล้ว รถยนต์ที่อยู่ตรงนั้นก็เสียหายด้วยนะครับ มีเต็นท์จำหน่ายสินค้าแล้วก็อาหารเจบริเวณถนนภูเก็ตหน้าศาลเจ้าบางเหนียวได้รับความเสียหายมีรายงานกิ่งไม้หักหลายจุดไม่มีรายงานผู้บาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตนะครับ ส่วนที่โรงพยาบาลวชิระภูเก็ตแผ่นอลูมิเนียมบริเวณหน้าอาคารศูนย์อุบัติเหตุฉุกเฉินและศูนย์หัวใจ ซึ่งเป็นอาคารสูงเจ็ดชั้นก็หล่นลงมาเหมือนกัน อันนี้จะเป็นที่ถนนภูเก็ตนะครับคุณผู้ชม น่นี่มาที่โรงพยาบาลแล้วครับก็คือโรงพยาบาลวชิระภูเก็ต หล่นลงมาแบบนี้เลยครับ
อืม
แผ่นอลูมิเนียมครับ
ค่ะ
ที่อยู่บริเวณหน้าอาคารศูนย์อุบัติเหตุฉุกเฉินตกลงมายังดีที่ตรงนั้นไม่มีคนนะครับก็เลยไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บนะครับตอนนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบความมั่นคงของโครงสร้างเพื่อป้องกันเหตุซ้ำ ตอนนี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกำลังไปสำรวจความเสียหายนะครับแจ้งเตือนประชาชนให้ติดตามประกาศจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างใกล้ชิดอย่างเช่นกรมอุตุนิยมวิทยานะครับแล้วก็ขอให้ผู้ประกอบการชายหาดเพิ่มความระมัดระวังกันด้วย ตอนนี้ภาคใต้ก็เริ่มที่จะเปลี่ยนจากลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้เป็นลมตะวันออกเฉียงใต้แล้วครับคุณผู้ชมขออภัยนะครับเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือครับทำให้มีฝนราวๆร้อยละหกสิบของพื้นที่ โดยเฉพาะฝั่งตะวันออกซึ่งกำลังจะเข้าสู่มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือปลายเดือนตุลาคมจนถึงต้นพฤศจิกายนก็จะมีลมพัดค่อนข้างแรงทะเลจะมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรควรหลีกเลี่ยงการออกเรือถ้ามีคำเตือนนะครับ สำหรับภาคใต้ก็จะได้รับอิทธิพลจากลมมรสุมสองช่วงก็คือมรสุมตะวันตกเฉียงใต้พฤษภาคมจนถึงตุลาคม ก็จะพัดนำฝนจากมหาสมุทรอินเดียเข้าสู่ภาคใต้อีกช่วงหนึ่งก็จะเป็นมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือครับตุลาคมจนถึงกุมภาพันธ์จะพัดพาอากาศเย็นจากจีนที่เข้ามาในพื้นที่เหนืออีสานแต่พอพัดผ่านอ่าวไทยเนี่ยมันจะกลายเป็นมรสุมแล้วก็ทำให้เกิดฝนในภาคใต้โดยเฉพาะฝั่งตะวันออกครับ ขณะที่นายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยสั่งการถึงผู้ราชการจังหวัด สิบหก จังหวัดภาคใต้รวมถึงเพชรบุรีและประจวบคีรีขันธ์ให้เตรียมพร้อมรับมือกับมรสุมและพายุหมุนเขตร้อนมีการกำชับให้เฝ้าระวังพื้นที่เสี่ยงแจ้งเตือนภัยล่วงหน้าเตรียมเครื่องจักรกลสาธารณภัยหน่วยแพทย์และเร่งช่วยเหลือเมื่อเกิดเหตุพร้อมกับสำรวจและฟื้นฟูความเสียหายหลังเหตุการณ์โดยประชาชนสามารถขอความช่วยเหลือได้ที่สายด่วนนิรภัย หนึ่งเจ็ดแปดสี่ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ